ทำเอาคุณแม่สุดแซ่บอย่างแพทณปภาโมโหอย่างหนักเมื่อจู่ๆได้มีการนั่งไลฟ์สดกินข้าวอยู่ใน TikTok ก็โดนคำเตือนพร้อมกับถูกแบน 10 นาที ซึ่งถ้าหากใครได้ติดตามจะเห็นว่าด้านของสาวแพทณปภาจะมีการออกมานั่งไลฟ์สดขายของในช่องของตัวเอง หรือมาพูดคุยกับแฟนคลับอยู่ตลอด โดยสาวแพทออกมาอัดคลิปลง TikTok พร้อมกับบอกว่า ล่าสุดขอวีนหน่อยไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตพูดตรงนี้เลย AI TikTok ฟังนะ หนูรู้จักไหมเวลาที่เรามากินข้าวมันไก่อะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับชาจีน หนูรู้จักชาจีนไหม AI TikTok ฟังอยู่ดีๆไลฟ์อยู่แบนขออนุญาตแบนคุณแพท 10 นาทีเตือน เพราะคุณกินแอลกอฮอล์ในไลฟ์รู้จักไหมชาจีนนะ โดยมีแฟนที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย